สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เอก มิวสิคคอม จะพาท่านผู้ชมมาแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่นะครับแสดงความยินดีกับน้องหมูนะครับที่ จบปริญญาปีนี้นะครับบรรยากาศในการ ถ่ายรูปร่วมแสดงความยินดีกับน้องหมูจะเป็นยังไงเชิญท่านผู้ชมตามไปดูครับเชิญครับ ครับตอนนี้มาถึงพุทธมณฑลนะครับ มาสถานที่ถ่ายรูป มาที่ถ่ายรูปที่พุทธมณฑลนะครับ แสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซ้ายขวาหน่อยอีกคนนึง ได้ไอ้นู่น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ อ๋อมุมไหนก่อนล่ะ เอาเลย โอเค ครับตอนนี้ก็มอบรางวัลเองนะครับ อ่ะ อันหนึ่งสองครับ โอเค โอเค นะหนึ่งสองครับ โอเค ครับ ตอนนี้ก็ ครับ เอานะ เอาหนึ่งสองสาม โอเค หอม เอาเอานะหนึ่งสองสาม อืม โอเค โอเค อ่ะ นะ
เฮ้ยเหงื่อตกแล้วว่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งสองสาม ไหน หนึ่งสองสาม โอเค เอานะ เอามองนะมอง เอาหนึ่งสองสาม โอ้
เป็นอะไรเนี่ยเป็นพวงมาลัย
เอาหนึ่ง
เออ
เอาหนึ่ง
ยิ้มเห็นเขี้ยวมั่ง
เอาหนึ่งสองสาม โอ้
อุ้ยมีผู้ชายสองคนไม่ได้เลยแม่เสนอเลยล่ะ
อ่ะเอาหนึ่ง อ่า
หอมทีหอมทีเร็วหอมที นู่นนู่นนู่นขอหอมทีเขาขอหอมที
เอาหนึ่ง ตอนนี้มาแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่นะครับ ที่หาสถานที่ถ่ายรูปที่พุทธมณฑล ครับ นี่ครับบัณฑิตใหม่ครับ
เดี๋ยว อันนู้นไม่มาอันนั้นยังไม่จบเดี๋ยว
ครับ
ยายหมูอีกคนนึง ไม่ออก
อ่าอ่า อ่าหนึ่งสองสาม อ่ะ เอาหนึ่งสองสาม
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
ครับตอนนี้ก็ถ่ายภาพ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางไปไหว้พระที่หนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็มากราบไหว้ขอพร องค์พุทธมณฑลนะครับ อ้าวเอาหนึ่ง สองสาม เออสวย เอาเอาเอามามามาสองสาม โอเค ครับตอนนี้ก็ จะได้เดินทางกลับเลยนะครับ หลังจากถ่ายภาพร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่แล้วนะครับคือน้องหมูนะครับแล้วก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากเอก มิวสิคคอมพาท่านผู้ชมมามาแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่นะครับ แสดงความยินดีกับน้องหมูนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้กับเอก มิวสิคคอมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ